น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
ทักษิณคุณจะเลือกเดินตามเส้นทางของจอมพลป.หรือพลเอกเปรมจอมพลป.ต้องระเหตุระเหินไปอยู่ต่างประเทศตายต่างประเทศพลเอกเปรมกลายเป็นรัฐบุรุษท้ายสุดวันนี้มันชัดเจนแล้วครับว่าทักษิณเลือกเดินตามเส้นทางของจอมพลป.และแหม่น้องอุ๊งอิ๊งมาโพสต์อะไรที่ว่าเนี่ยดูกันอีกครั้งนะครับมันช่างไปสอดคล้องเหลือเกินแล้วทักษิณบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยนะครับโอ้โหผมถึงบอกทักษิณใจดำกับลูกมากใจดำยังไงท่านผู้ชมไปคิดและพิจารณากันเอง
ลูกพรุนไร้เมล็ดไม่ใส่น้ำตาล อร่อยทานเล่นทานเพลิน พร้อมด้วยคุณประโยชน์มากมาย ราคา 139 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 3 กระปุก ราคาเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงประชุมใหญ่เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับพรรคเพื่อไทย ประกาศแลนสไลด์ก็เป็นความคาดหวังที่ได้ประกาศมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะถึงเป้าหมายสูงสุดนะครับหลายคนอาจจะมองว่าวันนี้ทักษิณต้องการที่จะดัน อุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารชินวัตรขึ้นนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่หรอครับไอ้นี่เป็นเป้าหมายรองเป้าหมายสูงสุดของทักษิณชินวัตรก็คือ การพาตัวเองกลับประเทศไทยและแน่นอนครับว่าการพาตัวเองกลับประเทศไทยให้ได้ ก็จะต้องมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นและการจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมได้ก็ต้องทำให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลและจะมั่นคงมั่นใจเป็นอย่างยิ่งก็ต่อเมื่อสามารถผ่านการเลือกตั้งได้250 เสียงขึ้นไป ซึ่งจริงๆก็เป็นแผนที่ทักษิณและลูกน้องบริวารคนใกล้ชิด ได้วางมาโดยตลอดส่วนจะยื่นมือส่งสัญญาณ ไปถึงพันธมิตรอื่นๆที่ยังไม่ปรากฏตัวในฟากฝั่งรัฐบาลหรือไม่นั่นก็เป็นเรื่องที่ผู้คนก็สงสัยกันตลอดมารวมทั้งตัวผมด้วยเลยครับแผนแรกที่ทักษิณดำเนินการมาก็คือจะต้องเปลี่ยนบัตรเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบ มีพรรครัฐบาล2พรรคที่เห็นด้วยอย่างยิ่งยวดคือพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งแน่นอนแล้วครับไม่มีทางที่จะเป็นพันธมิตรกับทักษิณอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเห็นแก่ตัวและฉลาดน้อยกว่าทักษิณจึงไม่แปลกหรอกครับที่ต้องแพ้เลือกตั้งทักษิณและพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด พรรคที่2คือพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นเจ้ากี้เจ้าการในฐานะพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการที่จะแก้บัตรเลือกตั้ง2ใบ แล้วก็คิดว่าจะชนะทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นความเพ้อฝันที่เกินเลยไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ไปเทียบเขตเลือกตั้งดูเขตต่อเขตแล้วก็ไม่มีทางและถึงวันนี้นะครับอยู่ในประเด็นที่จะหาร100หรือหาร500ว่ากันตรงๆครับถ้าหาร100เป็นไปได้สูงครับที่พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์คือได้สสเขตนะครับ105 108 200แล้วไปได้ปาร์ตี้ลิสต์อีก 3-40 แต่ถ้าหาร500พรรคเพื่อไทยจะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยเอาว่ากันตรงๆแบบนี้แต่ยังมีฝากฝั่งจากพรรคประชาธิปัตย์โอ้ต้องหาร100เดี๋ยวจะขัดรัฐธรรมนูญทั้งๆที่ในรัฐธรรมนูญก็ยังเขียนอยู่ว่าจะต้องคำนึงถึงสสพึงมี ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั่นก็ดึงดันจะเอา100ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับที่คนเขาจะตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเครื่องมือหรือต่อสายจับมือกับทักษิณหรือไม่นั่นคือความเป็นมาถึงเวลานี้นะครับอุ๊งอิ๊งเนี่ยเปิดตัวชัดเจนแล้วครับโชว์วิสัยทัศน์นะครับในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ของพรรคเพื่อไทยว่าหลังจากที่ตัวเองได้เข้ามาทำงานการเมืองอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาก็ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ในพรรคและคนรุ่นใหม่หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเที่ยวนี้นะครับประกาศเลยนะครับทิศทาง 5 ข้อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยภายใต้นโยบายที่กินได้ของไทยรักไทยมาจนถึงพลังประชาชนและเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับนะครับในว่าทั้ง3พรรคเนี่ยก็เป็นพรรคของพ่อเธอจัดการมานะครับโดยนัยยะที่ได้พูดไม่ใช่พรรคของประชาชน5ข้อที่ว่าเนี่ยนะครับโอ้ข้อแรกเนี่ยนะครับก็คือดูเป็นหลักเป็นการมากส่งเสริมให้มีการมีส่วนร่วมและการกระจายอำนาจสู่ระดับประชาชนเพราะไทยรักไทยเคยทำมาแล้วโดยการจัดงบประมาณภาคประชาชนลงไปในระดับหมู่บ้านให้ประชาชนตัดสินใจร่วมกันก็ต่อเนื่องจากนโยบายกองทุนหมู่บ้านเลยครับส่วนเรื่องที่2เนี่ยนะครับก็คือการดึงศักยภาพคนไทยด้วยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์1คนต่อ1ครอบครัวพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยอุ๊งอิ๊งก็ว่านะครับแต่ ศักยภาพคนไทยเนี่ยถูกกดไม่มีโอกาสพัฒนามานานจึงไม่มีโอกาสทำรายได้ให้สูงขึ้นจึงจะจัดให้มีการทำระบบค้นหาศักยภาพของคนไทยอย่างน้อย1คนต่อ1ครอบครัวประมาณ16ล้านครอบครัวก็นั่นก็แสดงว่าทำให้คน16ล้านคนได้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านะครับก็คือเอาศักยภาพของแต่ละคนที่จะทำงานทางด้านการดนตรีทางด้านอาหารหรืออื่นๆเนี่ยนะครับเพื่อแปลออกมาเป็นรายได้ส่วนเรื่องที่3ก็คือการใช้เทคโนโลยี AI นะครับเพื่อการเกษตรเพื่อการวิเคราะห์อย่างแม่นยำผลผลิตสูงศึกษาดินน้ำลมฟ้าอากาศด้วยเทคโนโลยี AI ก็อันนี้ก็ว่ากันไปแหละครับแต่ถ้าผลผลิตสูงๆแล้วจะใช้นโยบายจำนำข้าวเพื่อทุจริตโกงจำนำข้าวเหมือนที่อาและพรรคเพื่อไทยเคยทำมาก่อนหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นคำถามและเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเปรียบเทียบหรอกครับว่าความจริงผู้ที่จะทำ AI เรื่องการเกษตรมา อย่างเรียกว่าครอบคลุมทุกด้านเป็นที่ประจักษ์แล้วครับก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองข้อ 4 ที่น้องอุ๊งอิ๊งเขาว่าก็คือเขาจะปรับเปลี่ยนภาครัฐและภาคเอกชนด้วยระบบ digital transformation ครั้งใหญ่ด้วยการสร้างรัฐบาลดิจิทัลขึ้นมาก็เพื่อที่จะปรับโครงสร้างการบริหารที่ยุ่งยากนะครับลดการใช้กระดาษก็ว่าไปแล้วก็ข้อ 5 ก็คือการเตรียมคนไทยเข้าสู่ยุคเมตาเวิร์สการสร้างโลกเสมือนจริงเนี่ยคล้ายๆเหมือนที่ Facebook ทำครับก็เขาคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะหารายได้ได้ดู 5 ข้อที่ประกาศมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ทำการบ้านมาดีแต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นหลังจากที่นำเสนอเสร็จนะครับอุ๊งอิ๊งก็ประกาศด้วยความมั่นใจเลยครับวันนี้ถ้ารัฐบาลยุบสภาเราพร้อมหมดแล้วและมั่นใจว่าจะเปลี่ยนประเทศไทยได้จากสภาพที่เต็มไปด้วยหนี้มองไม่เห็นอนาคตมีแต่ความทุกข์เป็นประเทศที่หาเงินได้ง่ายเต็มไปด้วยโอกาสมีแต่ความหวังที่เป็นจริงได้ไม่สิ้นหวังแบบทุกวันนี้ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจอุ๊งอิ๊งประกาศว่ายังไงเพื่อไทยก็ต้องแลนสไลด์เราต้องได้อำนาจรัฐทุกสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นจะต้องเป็นจริงครับแน่นอนครับจะทำได้ก็ต้องได้อำนาจรัฐแต่สิ่งที่อุ๊งอิ๊งจะทำเป็นเรื่องแรกแน่นอนครับก็คือเอาพ่อกลับบ้านน่าสนใจครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์เนี่ยครับทักษิณได้มาพูดในคลับเฮาส์นะครับก็ของกลุ่มแคร์นะครับคิดเคลื่อนไทยเนี่ยนะครับโทนี่ วูดซัมหรือทักษิณนะครับได้ตอบคำถามว่าถามว่าอุ๊งอิ๊งเหมาะจะเป็นนายกไหมผมว่าลูกไม้คงหล่นไม่ไกลต้นแต่ผมยังคงไม่ฝันไปไกลถึงขนาดนั้น มีคนถามแล้วประเมินยังไงล่ะอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย ทักษิณก็บอกว่าเอาจริงๆนะอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาเดินตามผมตั้งแต่8 ขวบแล้วตั้งแต่ยุคพลังธรรมมีชาวบ้านถึงขนาดเอาพวงมาลัยดาวเรืองมาคล้องคออุ๊งอิ๊งเขาเดินสำรวจลงพื้นที่กับผมตั้งแต่เด็กเห็นผมอยู่กับชาวบ้านเห็นผมมีความสุขกับชาวบ้านเขาเห็นผมและเรียนรู้ตลอดมาผมว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรอกแต่ผมยังไม่ฝันไปไกลถึงขนาดนั้นก็คือ เรื่องอุ๊งอิ๊งจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่แล้วก็แน่นอนแล้วครับพูดทุกครั้งตอนนี้นะครับเพราะทักษิณฝันจะกลับบ้านนะครับเพราะการจะกลับบ้านได้เนี่ยปัญหาหนึ่งนะครับก็คือการที่ทักษิณถูกกล่าวหาโดยผมและคนอื่นๆอีกมากมายว่าไม่จงรักภักดีและมีส่วนในการทำลายสถาบันนะครับทักษิณได้พูดในวันนั้นว่าในฐานะคนแก่อายุ 73 เป็นคนที่เกิดบ้านนอกเคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งพระองค์ท่านตามเสด็จรัชกาลที่ 9 ไปอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ไปร้านผ้าไหมของตนเองพระองค์ทรงสูททรงสวมฉลองพระองค์ขาสั้นเพราะยังทรงพระเยาว์มีความรู้สึกว่าเป็นคนไทยเป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันจนมาเป็นนักเรียนเตรียมทหารและเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจต่อมาได้สมรสพระราชทานจึงมีความรู้สึกผูกพันและเคารพมาตลอดแต่ก็ถูกกล่าวหามาตลอดซึ่งคนที่ทำงานถวายเจ้านายทุกพระองค์มาโดยตลอดด้วยความจงรักภักดีไม่มีอะไรเลย มีแต่การโจมตีมาโดยตลอดนั่นทักษิณว่าและคนที่กล่าวหาทักษิณนะครับก็คือผมเนี่ยนะมีหลักฐานข้อมูลมากมายแต่ท่านผู้ชมครับผมเนี่ยใครๆก็ยอมรับว่ายืนอยู่ตรงข้ามกับทักษิณแต่ท่านผู้ชมมาดูคนหนึ่งที่เป็นมิตรนะรักใคร่กับทักษิณอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับต้องฟังคนนี้ครับปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็เรียกตัวเองว่านักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตแต่สาระสำคัญเขาเป็นผู้ต้องหาคดี112ก็หนีอยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละท่านผู้ชมครับปวินเนี่ยเป็นคนที่มีความสนิทสนมกับทักษิณมากเนี่ยท่านผู้ชมดูรูปที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยครับเห็นไหมโอ้โหรักใคร่กลมเกลียวกันแต่ในกรณีที่ทักษิณเนี่ยนะครับพูดเรื่องความจงรักภักดีเนี่ยนะปวินบอกว่าทำไมถึงรังเกียจทักษิณในการไลฟ์ที่ผมว่าเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าดิฉันไม่ได้เป็นโรคทักษิณ no phobia แปลว่าโรคเกลียดโรคกลัวทักษิณผมเนี่ยน่ากลัวว่าเป็นโรคนั้นแหละครับปวินบอกว่ามีหลายครั้งที่ดิฉัน defend ทักษิณจากการโจมตีของติ่งก้าวไกลแต่เมื่อวานเหลืออดจริงๆก็คือการที่คุณต้องการคืนดีเจ้าไม่ใช่เรื่องใหม่แต่การที่คุณบอกว่าเด็กๆไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยไปเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันอันนี้เป็นเรื่องที่แย่มากประการแรกอันนี้เป็นถ้อยคำของปวินนะคือมึงไม่มีสิทธิ์ดูถูกเยาวชนผู้กล้าเหล่านั้นนั่นปวินว่าเรียกทักษิณมึงเลยประการที่สองการบอกว่าสถาบันกษัตริย์ไม่ใช่ปัญหานี่คือการพูดที่ดูถูกคนไทยจนป่านนี้แล้วยังกล้าพูดอะไรที่บิดเบือนได้ขนาดนี้นั่นความคิดของปวินประการสุดท้ายอันนี้ท่านผู้ชมฟังให้ดีๆนะผมจะอ่านช้าๆในการเจอทักษิณทุกครั้งไม่มีครั้งไหนที่ไม่ด่าเจ้าให้ฟังเลยรู้สึกว่าการออกมาปกป้องเจ้าทั้งๆที่ลับหลังด่ามันไม่ใช่และไม่ work อีกต่อไป ท่านผู้ชมครับ สนธิญาณเป็นโรคเกลียดโรคกลัวทักษิณปวินไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นมิตรนะและปวินออกมาพูดนะครับว่าทุกครั้งที่เจอกันทักษิณด่าเจ้าทุกครั้งท่านผู้ชมเชื่อไหมและผมอยากจะฝากไปถึงใครก็ตามแต่ที่อยู่ในอำนาจรัฐหรืออยู่ในพรรคการเมืองที่อยู่ในแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่เนี่ยนะครับและพยายามจะติดต่อทักษิณเนี่ยนะฮะให้สำนึกไว้ว่าปวินเนี่ยพูดนะว่าทักษิณเนี่ยด่าเจ้าลับหลังทุกครั้งทักษิณบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นท่านผู้ชมดูนะฮะคำขวัญที่ขึ้นนะมันเข้ากับ5ข้อที่อุ๊งอิ๊งนำเสนอคนไทยทำคนไทยใช้คนไทยฉลาดคนไทยเจริญ ดูเด็ดมากครับแต่ผมอยากให้ย้อนไปดูเมื่อ 7-80 ปีก่อนนะนี่ครับเปรียบเทียบให้เห็นจอมพลป.พิบูลสงครามครับเป็นนายกเมื่อปีพ.ศ.
2481 มีนโยบายสร้างชาติ ซึ่งโอ้เป็นคนที่มีความคิดที่เรียกว่าชาตินิยมมากนะครับ เคยมีสโลแกนครับว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ดูนะครับคนไทยทำคนไทยใช้คนไทยฉลาดคนไทยเจริญไปเติมมาคำจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะคิดมาเองแต่มันไปพ้องกันครับมันไปพ้องกันนะน้องอุ๊งอิ๊งมันน่าสนใจตรงนี้ที่ผมอยากจะบอกน้องอุ๊งอิ๊งบอกไปถึงทักษิณว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นและผมบอกว่าทักษิณเป็นคนที่ใจดำอำมหิตมากที่ทำกับลูกผมเนี่ยเคยเขียนหนังสือร่วมกับดร.เวทินนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2548 เนี่ยปกอันนี้ชื่ออำนาจใดจักยืนยงคงคำฟ้าหนังสือเล่มนี้เน้นเรื่องบนเส้นทางอำนาจของทักษิณจะจบลงเช่นไรปี 48 นะครับทักษิณยังอยู่ในอำนาจและหมายความว่ายิ่งใหญ่อย่างเต็มที่พิมพ์ไป4ครั้งครับท่านผู้ชมครับหนังสือเล่มนี้เปรียบเทียบถึงนายกรัฐมนตรี3คนจอมพลป.พิบูลสงครามพลเอกเปรมติณสูลานนท์และทักษิณชินวัตรผมต้องการเตือนทักษิณชินวัตรซึ่งคำเตือนนี้มันสอดคล้องกับที่คุณชวนเคยพูดเรื่องทักษิณไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ว่าทักษิณคุณจะเลือกเดินตามเส้นทางของจอมพลป.หรือพลเอกเปรมจอมพลป.ต้องระเหตุระเหินไปอยู่ต่างประเทศตายต่างประเทศพลเอกเปรมกลายเป็นรัฐบุรุษท้ายสุดวันนี้มันชัดเจนแล้วครับว่าทักษิณเลือกเดินตามเส้นทางของจอมพลป.และแหม่น้องอุ๊งอิ๊งมาโพสต์อะไรที่ว่าเนี่ยดูกันอีกครั้งนะครับมันช่างไปสอดคล้องเหลือเกินแล้วทักษิณบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยนะครับโอ้โหผมถึงบอกทักษิณใจดำกับลูกมากใจดำยังไงท่านผู้ชมไปคิดและพิจารณาก่อนเอง ขอบพระคุณครับ
น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มอบเทียนหอม ไส้หวานกำลังดี แป้งบางไส้เยอะ ราคา 1 กล่อง 5 ลูก 89 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ 4 กล่อง 20 ลูก ราคาเพียง 356 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
ครั้งนี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์ พร้อม สถานะทางการเงินไม่ต้องพูดถึงอำนาจรัฐอยู่ในมือ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะตกต่ำลงไปกว่าเดิมไม่นั้นคุณเฉลิมชัยไม่กล้าประกาศหรอกครับว่าถ้าได้น้อยกว่าเดิมจะเลิกเล่นการเมืองผมคิดว่าประชาธิปัตย์ในยุคนี้ พร้อม นะส่วนเรื่องอุดมการณ์สำหรับผมแล้ววันนี้นะครับพรรคการเมืองทุกพรรคราคาเท่ากันหมดเลยครับคือราคาติดลบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงครับสถานการณ์การเมืองในขณะนี้นะครับถ้าละเลยไม่พูดถึง สถานการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ดุเด็ดเผ็ดมัน ภายใต้ หน้าฉากที่ออกมา ว่ามีความปรารถนาดีต่อพรรค ต้องการให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อเรียกศรัทธา ต่อจากประชาชนนั้น ผมเรียนได้แล้วครับ ไม่ใช่แล้วครับ นี่คือการห้ำหั่นต่อสู้กัน ระหว่าง กลุ่ม พวก ในพรรคประชาธิปัตย์และในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันมีเดิมพัน อนาคตของพรรคเป็นตัวตั้งเพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะเกิดขึ้น ในอีกไม่กี่วันแล้วเดิมพันที่ว่าเนี่ยครับก็อยู่ที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะฝ่าฟัน สถานการณ์นี้ไป และ ประสบผลสำเร็จการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่ที่สำคัญนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ฐานะที่สำคัญก็คือเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ออกมาประกาศว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับไม่ประสบความสำเร็จคือได้น้อยกว่าครั้งนี้พูดง่ายๆเนี่ยนะครับก็จะเลิกเล่นการเมือง ตลอดชั่วชีวิตโอ้โหดูเหมือนว่าเป็นเดิมพันที่ โอ้โหยิ่งใหญ่นะครับเอาชีวิตทางการเมืองเข้าแลกแต่ผมเรียนได้เลยนะครับ ฟันธงตั้งแต่ตอนนี้เลยการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับพรรคประชาธิปัตย์จะได้มากกว่าเดิมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะขยายให้ฟังว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรและมันจะพัฒนาต่อไปอย่างไรนั่นแหละครับเราก็ต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2561 นะครับที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องเรียกว่าเป็นแบบอย่างของพรรคการเมืองเพราะว่า โอ้โหโหวตกันระดับประเทศเลยครับในครั้งนั้นเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและ นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมมีตัวสอดแทรกคือ คุณอลงกรณ์ พลบุตรการเลือกตั้งในครั้งนั้นนะครับเอาว่ากันเป็นคะแนนนะครับอภิสิทธิ์ได้ไป 67,505 คะแนนในขณะที่นะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้ไป 57,689 คะแนนก็แพ้ไปเรียกว่า 10,000 คะแนนโดยเฉลี่ยส่วนคุณอลงกรณ์พลบุตรได้ไป 2,285 คะแนน นะครับเข้ามาเป็นน้ำจิ้มก็หลังจากชนะการเลือกตั้งนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็เสนอชื่อกรรมการบริหารพรรค อย่าง พร้อมเพรียงและก็วางแผนเตรียมการลงสู่ สนามเลือกตั้ง ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม 2562 ผมเรียนนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยการต่อสู้เนี่ยนะครับการภายในเนี่ยนะครับ โหดุเด็ด เผ็ดมันและเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีในพรรคอื่นเพราะว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของพรรคอันนี้เป็นข้อดีอย่างยิ่งแต่หลังจากผ่านการต่อสู้แล้วเนี่ยนะครับการห้ำหั่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็หนักหน่วง ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับถึงขนาดไม่ส่งอีกฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งก็มีนะครับเช่นดร.สุภชัยศรีลานะครับสสอุบลราชธานีเขต1ดร.วิชัยล้ำสุทธินะครับสสระยองเขต1เนี่ยเป็นผู้สนับสนุน เป็นทีมงานของนายแพทย์วรงค์เนี่ยไม่รับการส่งสมัครลงรับเลือกตั้งทั้งๆที่เคยเป็นอดีตสสนะครับเป็นสิ่งที่ ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับแต่ หลังจากเลือกตั้งแล้วปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์โอ้โหเรียกว่าพ่ายแพ้อย่างยับเยินตอนนั้นก็มีประเด็นกันระหว่างผมกับคุณอภิสิทธิ์นะครับผมฟันธงว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ถึง100นะครับคุณอภิสิทธิ์ก็มั่นใจว่าจะได้ เกิน100นะครับ ถึงขนาด นะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยถาม ผมนะครับผ่านคนอื่นว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ได้เกิน100เนี่ยผมจะเลิกทำข่าวหรือเปล่า นะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ได้ไม่ถึง100ครับได้เพียง53ที่นั่ง จากสสเขต33และจากปาร์ตี้ลิสต์20ซึ่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับคุณอภิสิทธิ์นะครับก็คือสปิริตในฐานะนักเลือกตั้งเนี่ยสูงเมื่อไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งก็ลาออกแสดงความรับผิดชอบ จึงนำพามาสู่การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้นะครับไม่ได้โหวตกันทั่วประเทศแล้วครับใช้ตัวแทน มาโหวตกันหลังจากคุณอภิสิทธิ์ แสดงสปิริตลาออกแล้วเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็จัดให้มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคกันอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ลักษณะเป็นกลุ่มตัวแทนเป็น voter นะครับการเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับในวันที่ 15 พฤษภาคม 2562 ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนั้นประกอบไปด้วยคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคคุณกรณ์จาติกวานิชและคุณอภิรักษ์โกศโยธินเหมือนที่ผมเรียนแหละครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเป็น voter นะครับมีผู้มีสิทธิ์มาโหวตทั้งสิ้น309 คนมาจาก 19 กลุ่มซึ่งในวันนั้นมีผู้มาร่วมประชุมทั้งสิ้น291 คนกลุ่มที่มีสถานะสูงสุดก็คือสสนะครับ52 คนถือเป็นน้ำหนักเท่ากับ70%หรือคิดเป็น1คนต่อ 1.346 คะแนนในขณะที่ voter กลุ่มอื่นๆมีน้ำหนักในการโหวต 30% หรือคิดเป็น1คนต่อ 0.116 คะแนนผลการเลือกตั้งปรากฏว่าคุณจุรินทร์ชนะนะครับได้ 50.59% หรือ 135 คะแนนคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสได้ 37.21% หรือ 82 คะแนนคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับได้ 8.48% หรือ 14 คะแนนคุณอภิรักษ์โกศโยธิน 3.69% หรือ 8 คะแนนโอ้โหดูคะแนนอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันมีเบื้องหลังสลับซับซ้อนและนำพามาสู่ปัญหาในปัจจุบันเนี่ยครับท่านผู้ชมดูนะครับ ว่า ชัยชนะ ของคุณจุรินทร์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ดูความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของคุณกรณ์จาติกวณิชเพราะมีการหักหลังกันเอาพูดกันง่ายๆนะครับจากการติดตามข่าวในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีความพยายามจะเจรจากันระหว่างกลุ่มคุณพีรพันธ์กับกลุ่มของคุณกรณ์เพื่อที่จะเทคะแนนให้กันแล้วก็จะได้มาจัดสรรตำแหน่งแห่งหนกันและเข้าร่วมรัฐบาลก็จะได้มี โอกาสมีเก้าอี้รัฐมนตรีรองรับแต่ปรากฏว่าในนาทีสุดท้ายนะครับมีคนมาพูดกับคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับว่าคะแนนในส่วนของคุณอภิสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งยืนยันว่าจะเทกับคุณกรณ์เนี่ยยังจะเทกับคุณกรณ์ต่อไปนะคุณกรณ์มีโอกาสที่จะชนะอย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่าถึงวันโหวตจริงคะแนนของกลุ่มนี้นะครับไปเทให้ คุณจุรินทร์เพราะถ้ายังเทคะแนนให้กับคุณกรณ์มีโอกาสแพ้คุณพีรพันธ์ท่านผู้ชมครับผมจะเรียนอย่างนี้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราเห็นชัดจากการจัดคณะกรรมการบริหารขึ้นจากการเทคะแนนในครั้งนั้นนะครับ เห็นได้ว่าคนที่จะปวดรวดร้าวที่สุดคือคุณกรณ์จาติกวณิชเสมือนถูกหักหลังอย่างรุนแรงและเราเห็นได้ครับในการ จัดสรรปันส่วนตำแหน่งคณะกรรมการบริหารของพรรคประชาธิปัตย์ยุคนั้นซึ่งมีทั้งสิ้น37 คนนะครับ โอ้โห มีผู้ที่มีชื่อซ้ำกับกรรมการบริหารชุดคุณอภิสิทธิ์ถึง13 คนรวมคุณจุรินทร์ด้วยแต่ถ้าไม่รวมคุณจุรินทร์เนี่ยนะครับก็มีถึง12 คนประกอบไปด้วยคุณนราพัฒน์แก้วทองคุณสาธิตปิตุเตชะคุณนิพนธ์บุญญามณีคุณอลงกรณ์พลบุตรคุณสรรเสริญสมลาภาคุณอัศวินวิภูสิริคุณนิพิษอินทรสมบัตินอกจากนั้นก็ยังมีคุณจิตภัทรกฤษฎากรนะครับคุณศรีสมรรัศมีเลิกเศรษฐ์คุณวิรัตร่มเย็นคุณราเมศรัตนชเวงคุณรัชดาธนาดิเรกคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลอ่ะทำไมชื่อของคณะกรรมการบริหารถึงซ้ำมันถึง 12-13 คนแน่นอนครับมันเป็นการจัดสรรปันส่วนกันระหว่างกลุ่ม ของคุณอภิสิทธิ์ กับกลุ่มคุณจุรินทร์ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือตัวของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนย้ำนะครับในวันที่เลือกหัวหน้าพรรคนะหลังเลือกตั้งเสร็จคุณอภิสิทธิ์พ่ายแพ้อย่างยับเยินคุณเฉลิมชัยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสสสอบตกครับแต่มามีบทบาทในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคในครั้งนี้ และตัวเองนะครับลงในตำแหน่งเลขาธิการพรรคผมจะทวนให้ฟังว่าคุณเฉลิมชัยเนี่ยนะครับเคยเป็นเลขาธิการพรรคให้กับคุณอภิสิทธิ์มาก่อนเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนนี่แหละครับเป็นกลไกสำคัญแล้วก็เห็นภาพในการผนึกกำลังกันและจากการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับปรากฏว่าเมื่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับมันไม่สามารถแบ่งสรรปันส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีไปให้กลุ่มอื่นๆได้เพราะ โอ้โหช่วยกันชนะการเลือกตั้งนะมันเหมือนกับโอ้ตกถังข้าวสารหรือภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกว่ามาชุบมือเปิบเพราะคนที่ขับเคลื่อนการเลือกตั้งคือคุณอภิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารชุดนั้นเลขาธิการพรรคคุณจุติไกรฤกษ์คุณจุติไกรฤกษ์เนี่ยได้รับการตอบแทนเป็นรัฐมนตรีพม.นะครับ แต่ นั่นแหละครับตำแหน่งรัฐมนตรีมันมีไม่มากคุณกรณ์ จาติกวณิชควรจะได้เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจแต่มันคู่แข่งกันนี่คนอื่นเขามาช่วยผลักดันให้คุณจุรินทร์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเจ้าตำแหน่งมาให้คุณกรณ์ได้ไงตำแหน่งรัฐมนตรีจึงไม่ได้จัดสรรไปตามความเหมาะสมเหมือนการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาก็นั่นแหละครับท้ายสุดหมอวรงค์ก็เดินออกจากพรรคนะครับคุณกรณ์ก็เดินออกจากพรรคไปแต่ ผมจะเรียนแบบนี้เลยครับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะอย่าไปคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะตกต่ำลงไม่หรอกครับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะเป็นการตกต่ำ ที่สุดแล้ว ไม่ใช่ ไปเหยียบย่ำคุณอภิสิทธิ์นะไม่ใช่ครับเราต้องเห็นสภาพแบบนี้นะครับว่าการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ในปี 2562 เนี่ยครับห่างจากการเลือกตั้งครั้งก่อนมาเนี่ยนะครับ ยาวนานอยู่ในสถานการณ์ยึดอำนาจหลายปี พรรค ต้องระดมทุนโอ้โหอย่างยากลำบากนะครับ เพื่อมาสู้ศึกการเลือกตั้งในขณะที่พรรคพลังประชารัฐเติบโตมาผู้ก่อตั้งผู้จัดตั้งก็มาจากรัฐมนตรีที่อยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โอ้ชั้น มันเทียบกันไม่ได้ นะครับเงินน้อย นะครับอำนาจรัฐก็ไม่มีแต่มันต่างกับครั้งนี้นะครับครั้งนี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์ พร้อม สถานะทางการเงินไม่ต้องพูดถึงอำนาจรัฐอยู่ในมือ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะตกต่ำลงไปกว่าเดิมไม่นั้นคุณเฉลิมชัยไม่กล้าประกาศหรอกครับว่าถ้าได้น้อยกว่าเดิมจะเลิกเล่นการเมืองไอ้ของมันเห็นชัวร์ๆอยู่แล้วดังนั้นนะครับใครที่วิเคราะห์ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะตกต่ำโอ้โหคนโน้นคนนี้ลาออกไม่หรอกครับผมรับรองการเลือกตั้งครั้งหน้าได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะ วันนี้นะครับ ประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมัน ไม่ใช่แค่ผลัดใบแต่มันคือการแทงหน่อใหม่ขึ้นมาเป็นวิธีคิดใหม่กับกระบวนการทางการเมืองใหม่ๆที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการห้ำหั่นกันด้วยเม็ดเงินผมคิดว่าประชาธิปัตย์ในยุคนี้ พร้อม นะส่วนเรื่องอุดมการณ์สำหรับผมแล้ววันนี้นะครับพรรคการเมืองทุกพรรคราคาเท่ากันหมดเลยครับคือราคาติดลบสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านจากใจครับด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับเมื่อสั่งซื้อสินค้าชุมชนครับยอดสะสมครบ 5,000 บาทรับฟรีเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า399 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 8,000 บาทรับฟรีเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า439 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 10,000 บาทรับฟรีครับเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า399 บาทและเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า439 บาทอย่างละ1ตัวครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง31 กรกฎาคม ปี 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดครับ